โคกหนองนาในพื้นที่ 6 ไร่ค่ะพี่น้องคะ สาวส้มโอสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจค่ะ พิกัดของเฮามื้อนี้อยู่ที่บ้านหินมงคล อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ คลิปนี้เป็นการรีวิวหลังการขุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งแปลงนี้ขุดได้ 1 ปี 5 เดือนแล้วจ้า ขุดเสร็จเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 นะคะ พี่น้องคะ ทำเลหม่องนี้ดีดี พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อว่าติดถนนใหญ่เลยค่ะ ติดถนนหลักที่เป็นถนนลาดยางเลยค่ะ ความต้องการของเจ้าของสวน เพิ่นก็เน้นการเลี้ยงปลานะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่อที่มีสามบ่อติดกัน ต่อมาก็สิปลูกเป็นไม้ผล แล้วก็พืชผักสวนครัวที่เฮากินในชีวิตประจำวันเฮาค่ะ แล้วก็สิแบ่งเฮ็ดเป็นที่พักที่อยู่อาศัยนะคะ คันพื้นที่หลายแบบนี้ แนะนำให้พี่น้องติดแผงโซลาร์เซลล์เด้อค่ะ เพื่อที่ว่าเฮาสิลดต้นทุนในการใช้ไฟฟ้า ถือว่าเจ้าของสวนนี่ดูแลได้ดีมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เวลา 1 ปีกว่าๆ เฮ็ดให้สวนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ตากับยายที่เพิ่นเฮ็ดสวนนี้เพิ่นว่า ยิ่งเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็ยิ่งมีความสุข ทีมงานของเฮาได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งมีความสุขค่ะพี่น้องคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เติมเต็มให้เพิ่น ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามผลงานของบุรีรัมย์รถขุดของเฮาแหน่เด้อจ้า